โอเคผมจะเปิดในข้องนะครับผมห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
Oh my God!
เฮ้ยคุ้นๆว่าคนข้างล่างชานโซ
แบทแมนเม็ดส้มมา
เฮ้ยแบทแมนเม็ดส้มเลยวะคนที่เหลือนี่ก็ชื่อคุณนะ
ใช่พี่มันเม็ดส้มทั้งตี้เลยนี่หว่า เฮลน่าจะเจ็บนะ
เฮ้ยเดอะเป็ดทำสวยว่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกินไปชานโซเฮ้ยเกินไปแย่หนวดเสือนี่ว่ะโอ้โหผมเดาผิดเฮ้ยเดาถูกว่ะชานโซชานโซยอมพี่เหอะ
ครับ
ลิงแล้วจะต้องกันมาแล้ว
มาเม็ดทองแล้วไง โอ้โหตองสุดยอด
โคตรเอา
โคตรเอาโคตรอันตราย
ผมผม
ระวัง
ผมกันให้กัน
โอ้เป็นไงช็อตนี้ แบทแมนยังไงโอ้ยเฮียลองล้มเลยสัตว์ เหมือนมันเตรียมกันมาเลยอ่ะมันเกินไปปะวะเฮียเฮ้ยมันมีชานโซด้วยว่ะแล้วมันเป็นเม็ดทองของแท้ด้วยอ่ะแล้วพวกเราเม็ดอะไรวะ
พี่ไหวปะ ลองดูไว้พี่เราเม็ดแปดพี่
เราเตะพวกมันออกดีปะวะ
เรามีอาวุธลับ
จริงเหรอวะ
เรามีต๋องอินเตอร์
เฮ้ย โอเค มันยังเป็นเม็ดทองอยู่ปะวะอยากจะรู้มากเลยว่ะเราต้องรอจบเกมใช่ไหมถึงจะเห็นใช่ปะ
เยอะ ใช่เราต้องรอจบเกมถึงจะรู้ว่าพี่
อยากจะรู้ว่ะแต่ต้องดูฝีมือมันมันจะไหวเหรอวะ
แต่ผมจำชื่อได้พวกนี้แม่งเม็ดทองหมดเลย
เฮ้ยแต่คุณคุ้นคุ้นจริงคุ้นจริงคุ้นจริงแต่ทีบันไลเนี่ยกูจำได้แต่ชานโซเนี่ยชานโซผมแวบไปดู stream เขาอยู่นะเขาแบบเป็นเอนโซเม็ดเอ้ไม่ใช่เอนโซเฮีย เฮ้ย
แบทแมนแบทแมน
แมนแมนได้ไหมเอนโซด้วยเปล่าวะไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบทแมน
อ๋อขอบคุณที่ช่วยฟาร์มครับผม
พี่ บนระวังด้วยนะน่าจะขึ้นไปละ
อ่ะ
เฮ้ย ประมาณกลางๆไม่น่าใช่นะผมว่าน่าจะล็อก
เป็ดไหวปะวะ
ผมมาราชา carry นะเว้ย
เฮ้ยแต่มันก็เม็ดทองเลยนะเว้ยน้องอย่าประมาทนะเว้ยเฮ้ยต่องต่องต่องเดินไปทำเหี้ยอะไรใจเย็น เล่นได้นะเล่นได้นะ
ถ้า ทำนิ่งไม่พลาด
เฮ้ยต่อง
บนสองนะบนสองนะไอ้ไอ้นี่มันกำลังลงมาฟาดัมอ่ะ
น่าจะจบบน โอเค ผมเช็คป้อมให้
นาตาย่ามันจะดักนะ
อืม
โอ้โหแม่งเปิดให้คนดูเข้ามาทำไมมันต้องแบบไอ้พวกเม็ดทองมันเน็ตเร็ววะทำไมต้องเป็นพวกมันด้วยวะก็จะตบคนดูเล่นๆซะหน่อยเกินไป
เน็ตเขาไวไง
เขาน่าจะเคลียร์กลาง
เฮ้ยเฮ้ยแบทแมน
เฮ้ย
แบทแมนโผล่แบทแมนโผล่
ผมผมรออมอยู่พี่ผมรออมอยู่
โอเคได้ได้ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งสวยครับได้ตัวหนึ่งสวยครับ สวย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 
เอาเอา
เดอะเป็ดเฮ้ยเดอะเป็ดทำสวยว่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกินไปชันโซเกินไปเ
เฮลน่าจะเจ็บนะ
เออ
ฮ้ยเกินไปแย่หนวดเสือนี่ว่ะเอานี่ดีกว่ามา เฮ้ยแม่งแบบใส่พี่แบบเกือบโดนอ่ะมันทักทายเว้ย
เออ
เขาแบบฆ่าได้แต่เขาไม่ฆ่าหรือเปล่าวะเขาทักทายปะ
มันจะตายพี่
แม่งทักทายเจ็บเลยวะ ต้องระวังแล้วเราต้องระวังนะครับการฟาร์มแบบเจอแบทแมนเนี่ยเขาเป็นตัวดักด้วยเราต้องเติมเลือดเสมอครับ
ผมลากมังกร
เอ้ยเดอะเป็ดเองอะราชา
ให้ครับพ่อ
carry ถ้าเองไม่ไหวเองเรียก roam ได้เลยนะ
ได้เลยผมไหวพี่ผมสบายพี่เล่นเลยเต็มที่
อย่าหล่อเท่เกินไปแล้ว
ดูดิเขาอยู่แต่ในป้อมไม่ไม่ออกมาเลยเขากลัวผมแล้ว
เม็ดทองนี่ยังต้องแบบเจอราชา carry ไปยังต้องแบบ save เลยเหรอวะ
ใช่ใช่
<laughs> พวกเม็ดทองของปลอมต้องเจอตบ เฮ้ยแบทแมนอยู่แบทแมนแบทแมนอยู่
เฮ้ยพี่แบทแมนผมรออมอยู่รออมอยู่ไม่ต้องห่วงรออมอยู่
ไม่ต้องกลัวเล่นยากกูบอกเลยจะเป็นชานอะไรก็แล้วแต่นะบอกเลยว่ายากเหมือนกันเกมนี้อืม
ไอดีชานอ้อยเข้าไปหน่อย
อืม flicker แล้วนาฬิยา flick เล่น roam แม่งก่อนเลย
เออนะผมไม่มีอมนะไม่มีอมไม่มีอมมีอมละ
อ่ากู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 ตั้งใจลงกูตั้งใจลงกูตั้งใจลง
รอรับอยู่รอรับอยู่รอรับอยู่ไม่ต้องรออยู่รอรับอยู่
เที่ยวไปนะเที่ยวไปนะมันเยอะกว่านะระวังนะระวังนะ
เฮ้ยได้นะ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 ไม่ได้ละ บินได้นะผมบินได้นะผมบินได้นะ
เออกูกลัวกลัว
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยพี่ต๋องพี่ต๋องทำหมดพี่ต๋องทำหมดพี่ต๋องทำหมด
วิทาร่าแม่ง ulti อยู่เลยเร็วๆต๋องรีบตีเร็วเร็วเร็วหมดแล้วเออสวยลูกพ่อเดอะเป็ดเอาบนเลยเป็นไงบ้างข้างบนสบายดีไหม
สบายดีฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ชานโซตบชานโซเฮียเฮียไม่เอาแล้วเห็นใจแล้ว bye เพื่อน bye น้องรัก
ระวังระวัง
เว้ยเกือบว่ะยังไม่ได้คิวเลยว่ะผมติ่มไปหน่อยว่ะจังหวะเมื่อกี้ เฮ้ยพี่กลัวแบทแมนว่ะ
นะผมผมรออยู่
นั่นไงมาจริงมาจริง เฮ้ย
เอ้ย
อะไรอะไรเดี๋ยวแต่เต้แบทแมนนั่นเรารู้ทันหมดแล้วแหละนะนายจะมาฆ่าเราที่บัฟนะมันเกินจะทนเกินไปแล้วอืม
เฮ้ยโอ้โหบนสาม
เฮ้ยบนบนไหวปะเนี่ยราชา carry กูล่วงแล้ว
มันมาถึงสามเลยพี่
เฮ้ยโทษทีน้องเมื่อกี้แบบมันแบบลมมันดูแลพี่อยู่เล่นแม่งมาแก้แค้นให้น้องเลยวะ
ผมเล่นได้ผมเล่นได้ผมมาผมมาผมมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากูโดนอมโอ้ยเหี้ย เหี้ยกูโดนอมกูไม่รู้ตัวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแบทแมนมาพี่แบทแมนมาผม
พอน่าจะตาย
แบทแมนแบทแมนยังไม่พุ่งนะพี่ไปไปหาล่องหนแล้วไปหาล่องหนแล้วยังไม่พุ่งยังไม่ให้ผมล่องหน
ไอ้เหี้ยกูไปเข้าปากตอนไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์
เจ็บเจ็บเจ็บ เอ อ
ไอ้เหี้ยอดแดกเลย ไม่รู้ตัวเลยกูจะว่าทำไมกูกดลงออกไม่ได้วะกูจะเอาแต่แต่ย่าแล้วเนี่ยเฮ้ยเลนบนแตกแล้วว่ะไอ้เหี้ยราชา
อมอม
carry แม่งของจริงว่ะมันมันเม็ดทองหมดเลยปะวะคิดว่าเนี่ยไม่หมดหรอกมั้ง
หมดเลยไม่ทอมหมดเลยพวกเนี้ย
นะผมมีหมดมีหมดมีครบมีครบ
กูเทลซอพี่เทลซอไม่คิวเลย พี่พี่ก็ ไปเร็วกูกลัวพี่แบทแมนใส่หมดแล้ว
มาเม็ดทองแล้วไงเม็ดทองแล้วไงมึงเจอเพนเนี่ย นะเม็ดทองแล้วไงชานโซ แย่งเขาห้องทันเหรอ เจอซิปไปนี่แบบเม็ดเฮียอะไรก็
ได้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 
ยากนะเอาจริง เจอซิปไปนี่เม็ดอะไรแบบโดนไปนี่ก็ยากอยู่นะ
เห็นเลย
อืมผมมีเปิดแมปให้
ซอยผมฟรีผมฟรี
เขามีอมนะผมสามวิสองวิสองวิ รออยู่
แบทแมนเหมือนแวบๆแถวนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมว่าน่าจะตรงนี้นะ
อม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 
โอ้โหผมเดาผิดเฮ้ยเดาถูกว่ะชานโซชานโซยอมพี่เหอะ
ครับ
ทิ้งแล้วอู้สวย
เออยอมพี่เหอะยอมพี่เหอะนะเจอพี่บินแบบนี้ไปยังไงอีน้อง
เนี่ย เอาเลยวะ ขอบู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 
ผมจะไม่ตายโดยการตบเม็ดทองโดยการไม่ตายนะน้องๆใน YouTube ดูไว้นะพี่แบบหล่อเท่มากว่าดูไว้เลยไม่ได้ตรงไม่ได้เตรียมเลยนะครับบอกเลยนี่ครับนะเม็ดทองเม็ดทองน้องดูไว้ว่าแอดวีแบบมันของจริงตึงอ่าตึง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 จังหวะนี้
แม่งเลย พี่วี
ขอดูดเลือดหน่อยเฮ้ยกูโดนที่อะไรอ่ะ
จริงเลยเอาบูไปของจริงเลย
เฮ้ยพี่โดนอะไรอ่ะแต่พี่ว่านะมันไม่น่าจะเม็ดทองหมดหรอกดูทรงนะไม่น่าใช่นะเม็ด
ไม่ต้องไปรออยู่
นะไม่ใช่
ทองมันต้องแบบต้องกว่านี้อีกนิดนึงเปล่าวะเฮ้ยพี่จะโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เปิดแมปห้าวิ
เข้าไปอมพี่ในป้อมนะ
ได้ได้ได้
มันมันหนีว่ะมันหนีมันหนี เฮ้ยมันหนีว่ะ
อยู่กลาง
เฮ้ย เฮ้ยเออ เออยังไง ยังไงยังไงยังไงมาแล้วอือหือ อือหือโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ใครฆ่ากูวะเนี่ย
ตอนแรกผมว่าจะไปอมในป้อมเห็นพี่พุ่งออกมา
ป้อมแม่งสี่พันเลยว่ะเหี้ยพลังไอ้เม็ดทองมันฆ่าผม เฮ้ยเฮ้ยยังไงเดอะเป็ดเดอะเป็ดโชว์ไปจังหวะนี้โอ้โห
เฮโด
โอ้โหราชา carry แม่งแบบโอ้โห ต๋องเป็นไงบ้างสถานการณ์
โอเคเลยพ่อ
สุดยอดเลยตีไปเรื่อยๆแบทแมนทำอะไรนายไม่ได้แล้ว
ครับ
ตองตองบวชทาร่ารอเลยตองลูกพ่อรวมพลังรวมพลังใจเราจะเอาทาร่า มีตัดเลือดปะ โอ้โหตองสุดยอด
โอ้ โคตรเอา
โคตรเอาโคตรอันตราย
เขาสู้เราไม่ได้แล้วเนี่ยเขาต้องยอมเราต้องกดยอมแพ้แหละ
ถ้ารอสิบวิผมมีผมผมผมกันให้ผมกัน
ผมโดนขวางระวัง
โอ้ โห โห
เนี่ย
เค เป็นไงช็อตนี้
โหดเกินพี่วีไม่ใช่มนุษย์
โอ้โห ขาบ้าน
ออกไม่ทันเลย
ชานโซยังไง ไอ้สตรีมเมอร์ทรพี
มันเอาผมพี่ พี่ล้างแค้นให้ผมหน่อย
เอ้าตายเหรอเป็นที่อะไรตาย
โดนโดนขย่ำ
โอ้โหราชาแคลรี่พี่ตายหนึ่งเองนะเนี่ย
พี่ก็ไปตายตัวเลยจะได้เท่ากัน
ได้จัดไปน้องรักเพื่อนน้อง หลอกเล่น
เอาถ้าตายจริงเลย
หลอกเล่นหลอกเล่นผมไม่ตายหรอกครับเดี๋ยวเป็ดผมเป็นใครผมมากับใครผมมาใครผมมาใครผมมากับใครครับแบทแมนยังไงโอ้ยเฮียลองล้มเลยสัตว์
ไม่มีออก
ไอ้เหี้ยโหไอ้เหี้ย เฮ้ยเป็ด พี่ว่ามันตึงแล้วว่ะพี่ต้องฝากความหวังไว้ที่เองแล้วพี่ตาย
ได้เลยเดี๋ยวผมไปโชว์เอง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยต้องมาแล้วครับเดี๋ยวเป็ดจังหวะนี้ยังไงครับ ง้าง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 ไอสัตว์อดแดกง้างง้างง้างโอ้โหนั่นน้ำเม็ดหรือตดครับผมเอาหน่อยเฮ้ยชานโซมันออกอันนี้แล้วว่ะมันออกเคียวแล้วมันจะกำลังจะออกแข็งแน่ใจเหรอว่าจะคุ้ม <laughs> มันต้องเล่นผมแน่เลยแต่ผมไม่กลัวหรอกผมมีแข็ง
เฮ้ยพี่เกิดแล้วพี่เอาไงดี
dark เกิดก็ต้องไปเอาเลยมันเกมมันตึง dark ใหญ่มามา dark ใหญ่มา น่าจะดักอยู่แถวนี้นะ เหลี่ยมเม็ดทองอ่ะมันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เอาก่อนเอาก่อนยัดก็ได้นะยัดก็ได้นะเดี๋ยว เอาเด้มาเด้ มานี่ไหวว่าเทลมันแรงมากนะเมื่อกี้พี่เข้าไปล้วงนาตาย่าคือแบบเทลสวนแบบคือเทลแรงจริงอันนี้พูดจริงเลย
เหมือนเหมือนกันนั้น
แรงมากเลย
มาผมช่วยตีพ่อ
ตอนนี้นะผมดูเฮ้ยพี่พี่แบทแมนแบทแมนอยู่แถวๆนี้
ไม่ได้วะ
เฮ้ยบอสรับไล่ผมผมโดนไล่ผมโดนไล่
อุ้ยโอ้ยพี่หายไปเลย
แรงมาก
อุ้ยพี่หายไปเลยโคตรแรง โอ้โหผมโดน
แรงมาก
โดนเทลซอย
ผมโดนนาตาย่าฉีด
ไม่ได้นะครับ
เออเทลโดนเทลไปด้วยสี่พันแปด
ไม่ทันโดนพี่ถองเลย
มีออกมา
โดนเทลเทลมันซอยแรงจัดอะ
เทลหายเลยอะเทลซอยแรงจัด
โอ้โหไม่ได้ซื้อของไว้อีกชิ้นไอ้เหี้ยไม่หล่อเลยอะไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาแล้ว
โอ้โหสวย
กูเสียดาย
ต้องเอาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
จริง
ผมว่าผมว่าตี้เขาตึงแปลกๆละ
เออ
ไม่ใช่ละ
เมื่อกี้เราพลาดเพราะอะไรวะ เราแบบผมเปิดไปนี่เทลแบบล่วงอย่างไวเลยนะ
เทลพี่ เทลซอยผม
เทลซอย
โคตรแรงเลย
ก็ผมก็โดนนาตาย่าช็อตสุดท้ายเลยตาย
โดนนาตาย่ากับเทลอะพี่ผมกับพี่ต๋อง
อ่าใช่สองตัวไม่งั้นเมื่อกี้ไม่ล้มอะ
เราต้องให้ราชา carry แล้วแหละ นี่ไงกูเพิ่งพูดไม่ทันขาดคำไอสัตว์หายไปเลย
อ้าว
ราชา carry กู
แม่งเลย
<laughs> โอ้ย
มาสองตัวพร้อมกันเลย
พี่ต๋องมาถึงเวลาของพี่ละ
ได้
ถึงเวลาของพี่แล้วพี่ต๋องพี่ต้องโชว์หน่อยพี่ต้องโชว์
ปับปับ
พี่ต้องซอย
เออตบตบตบ
ผมพี่อยู่พี่
พี่กู
ตบ
ไม่ต้องห่วงพี่พี่ไม่
ยังเอา
เออ
ต้องห่วงพี่พี่ไม่ต้องห่วงพี่อยู่กับใครพี่พี่
ตบ ตบ ตบอุ้ย
โอ้โห
พี่ถอยก่อนด้วย
พี่วี
ถอยก่อน
ระวัง
พี่วี
ด้วย
พี่วีถอย
ถอยก่อนด้วย
เอาวีถอย
ระวัง
เฮ้ยมึงทำไมมึงไม่ตายวะโอ้ยเฮีย
เกี่ยวนะ
ติดเคียว
กูไม่ได้ใครจริงดิ
สิบเอ็ดวิ
ไอเป็ดมึงต้องเคลียร์แล้วแหละ
เก้าวิอยู่ตัว
ทันทันพี่ทัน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 
เว็บเดียวเว้ย
มันเป็นก๊อตยังไงวะ
โอ้โห โอ้พี่แทงเลย
เฮียแม่งแทงเลย
เฮ้ยเฮีย ไอสัตว์
พี่ผมนะสองเวฟพี่สองเวฟ
ไอเฮีย โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮีย ราชา carry
แม่งเอ้ ย
โอ้ย
คิดจะเติมเกม อาร์ โอ วี ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่ แอดวิสาทอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม อาร์ โอ วี คิดถึงวิสาท
ไอ้เหี้ยมันไม่ธรรมดาเลยอ่ะ กูไม่น่าเล่นช็อตสุดท้ายนี่ว่ะ ไม่ได้ใครจริงดิ
เข้าสุดเกินเข้าสุดเกิน มันจะตั้งหลัก
หูผมว่าแล้วทำไมตึง
มันมันยังเป็นอดีตเม็ดทองอะไรกันอยู่ปะวะไหนขอดูดิ
เม็ดทองเม็ดทองปัจจุบันห้าคน
โอ้โห ไอ้เชี่ยเม็ดทองห้าคนเลยโอ้โหไอ้สัตว์กำลังโม้กันเลยอะเรียบร้อยเลยเราอะโอ้โห
โอ้โห
เกินไปวะวะ
ผมว่าแล้วทำไมตึงแปลก
เชี่ยทองอลามเลยมันนัดกันเข้ามาได้ไงโอ้ยโกรธแค้นโกรธแค้นมันต้องมีแก้มือดิวะอย่างงี้
ผมอ่ะ อืมกะละเลงตองแตง ชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอ่ะ อืม ไทยหน้าบทสองแสน ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถม